สวัสดีค่ะตอนเช้านะจ้า วันนี้แม่แหม่มกะ มาดูมาซองเมืองบ้านบาวเบียค่ะตอนเช้าเพราะว่า บาวเบียไปมุกดาหารยังไม่กลับมายังไม่ถึงบ้านนะคะแม่แหม่มก็มาซองเบิงมาปิดฟืนปิดไฟหน้าบ้านให้เพิ่น มาขายบ้านเมือง เรามาดูบ้าน เดี๋ยวดูนะคะทุกคน น้องกระจังก็ไม่อยู่เปิดม่านออกกันหน่อยของเจ๊กันหน่อยกัน ขนมไปกินด้วยสองอัน เปิดม่านเอาไปก่อน มือทอด ขยะก็บอกเอาไป ออกไปไปถิ่มข้างนอกเนาะเออ จะได้เห็นวิว งานเสร็จแจ้งเนี่ยปิดม่านไปเลยเมื่อเว้นห้อง นั่นทุกคนแม่แหม่มก็มาเปิดบ้าน ให้ ปิด ปิดพื้นปิดไฟมาเปิดนี่ให้แล้วก็สิมาซ้อมมาให้เบิ่งความเรียบร้อยให้แล้วก็ แม่ก็จะกลับบ้านไปทำงานแม่แหม่มทีนี้นะ คิดถึงน้องกระจังจังเลย ไม่รู้จะไปกี่วันนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าน้องจะไปกี่วัน แม่บอมีนะ ทิวทัศน์ ลงรถก็ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน จะเทศ พื้นแป้นเอเตอร์ดูดิ พ่อบุ๋มมาแล้ว มันมาฮักปี กล้วยก็ออกนอ งามขนาดเลย อืมมีปูเล็กมาเป็นห้อยเราแล้ว ปีก็ยังเหลืออยู่ หัวหนึ่ง อืม ปีแล้วหัวหนึ่ง อ้าว กล้วยเครือนี่สุกแล้ว นกกระแตมากินหมดแล้ว พี่น้อง กล้วยบอเบียเครือนี่ นะคะ นี่ สุกแล้วนกกระแตมากินจ้อกินสิเบิดแล้วเริ่มสุกแล้ว เพราะว่ามันผสมบูรณ์เพราะว่าอันรถไถส้นมันหะนะ รถไถส้นมันมันกกกมันก็เลย เหี่ยวเขา จะเลยมาฟันออกเลยเนี่ย มาแบบนี้นะคะทุกคน กล้วยด้วย มาเบิ่ง รอบบ้าน มาดูความเรียบร้อยรอบบ้าน นี่กระเจี๊ยบค่ะ ดูความเรียบร้อยรอบบ้านนะคะทุกคน ยังปกติหมดทุกอย่างนะคะหมดทุกอย่าง ฝนตกใส่หินกับขาวงามแล้ว ถนนก็สวยแล้วนะคะทุกคนถนนก็สวยแล้วเห็นไหม ถนนเข้าบ้านสวยแล้วนะคะ ถนนเข้าบ้านสวยแล้ว อ่ะ กูทายจะได้กู